ดูแครอทสวัสดีค่ะ มาดูเจ้าแครอท ฮะ เล่นกับพี่น้ำแข็งไปทำไมล่ะลูกมานี่ ดูนางดูนะ แข็งพ่อเรียกแล้ว พี่น้ำแข็ง ดูแครอทดูแครอท ดูแครอท พี่น้ำแข็ง ดูแครอทโอ๊ยอะไรเนี่ย ไม่เอาลูกขึ้นแล้ว ไม่เอาไม่เอาขึ้นไปขึ้นไปจะหาปลาได้ไงเนี่ย ไปขึ้นไปเร็วๆดูพี่น้ำแข็ง ดูพี่แครอท ปลาพี่น้ำแข็งเข้าไปแล้วเร็วๆ
ช่วงนี้ฝั่งนี้เพิ่งมาเลยน้ำ
<laughs>
อาบยาก
ไปมอมมอม
ง่ายเพียงน้ำสระผม
ไปเลยไปเลยไปหาปลาได้ไงเนี่ย หาปลา โอ๊ย